กรมการท่องเที่ยวร่วมกับจังหวัดชลบุรี และองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม ขอเชิญร่วมงาน กิจกรรมรณรงค์และส่งเสริมการท่องเที่ยวประเพณีสงกรานต์ตำบลท่าข้ามอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบกับฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องยอดนิยม ยี่สิบหก เมษายนนี้ เรามีนัดกันที่บริเวณสนามโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม ตำบลท่าข้าม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี